การประเมินพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 สภาพที่พึงประสงค์ สนใจ มีความสุข และแสดงท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลงจังหวะและดนตรี ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะกำหนดเพลงให้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยแสดงท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ ตามจินตนาการนะคะ เพลงที่ใช้นะคะคือเพลงฉันคือเมฆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนการที่เด็กๆจะเคลื่อนไหวประกอบเพลง แสดงท่าทางต่างๆนะคะ เด็กๆต้องแนะนำตนเองก่อนนะคะว่าชื่ออะไร อยู่ห้องไหนนะคะ จากนั้นก็เริ่มนะคะ แสดงท่าทางตามเพลงที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ด้วยมีผู้ปกครองเป็นผู้อัดคลิปวิดีโอนะคะ ตั้งแต่การแนะนำตนเอง ไปจนถึงการสิ้นสุดการเต้นประกอบเพลงฉันคือเมฆ จากนั้นให้ส่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ มาในไลน์ห้องเรียนของตนเองนะคะ เพื่อให้คุณครูประจำชั้น ได้ตรวจสอบและประเมินพัฒนาการของเด็กๆต่อไปค่ะ เพลงประกอบการประเมินพัฒนาการ เพลงฉันคือเมฆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปพบกับเพลงฉันคือเมฆกันได้เลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป